สำหรับใครที่คิดว่า Little Boy แล้วก็ Fat Man เนี่ยนะคะจะเป็นระเบิด Nuclear ที่ทรงพลังที่สุดจะบอกว่าคุณคิดผิดนะคะ เพราะว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือว่าประมาณ สิบหก ปีให้หลังจากการทิ้งระเบิดที่ Hiroshima แล้วก็ Nagasaki เนี่ยสหภาพโซเวียตได้ทำการทดลองอาวุธ Nuclear ที่ทรงพลังที่สุดซึ่งมีชื่อว่าซาบอมบา มีอานุภาพมากกว่า Little Boy แล้วก็ Fat Man ถึง สามพัน เท่า บันทึกว่ามีการทดสอบอาวุธ Nuclear ในชั้นบรรยากาศเนี่ยมากกว่า สองพัน ครั้ง ทำให้สารกัมมันตรังสีเนี่ยถูกปล่อยอยู่ในชั้นบรรยากาศ แล้วก็ลามไปจนถึงดาวเคราะห์ที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ค่ะ ซึ่งประเทศที่มีการทดสอบอาวุธ Nuclear มากที่สุดในโลกก็คืออันดับหนึ่งเลยเนี่ยเป็นประเทศสหรัฐ America ตามมาด้วยสหภาพโซเวียตหรือว่ารัสเซีย ส่วนอันดับสามนะคะก็คือประเทศฝรั่งเศสค่ะ จุดเริ่มต้นของการพัฒนาอาวุธ Nuclear นะคะที่นำมาใช้ในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยอังกฤษได้ร่วมมือกับแคนาดาก่อตั้งโครงการลับขึ้นมาที่มีชื่อโครงการว่า Tube Alloys เพื่อออกแบบแล้วก็พัฒนาระเบิดอะตอม ส่วนสหรัฐเองนะคะก็ได้ก่อตั้งโครงการที่มีชื่อว่า Manhattan หรือว่า Manhattan Project ขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง โดยมีศูนย์บัญชาการอยู่ที่นิวยอร์ก ผู้อำนวยการของโครงการนี้นะคะก็คือ Leslie Groves ซึ่ง Leslie Groves คนนี้นะคะก็ได้เป็นคนที่เลือก J. Robert Oppenheimer ให้มาเป็นผู้บัญชาการอยู่ที่ Los Alamos ในขณะเดียวกันนะคะ ปีถัดมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม อังกฤษเองก็ไม่สามารถที่จะดำเนินโครงการ Tube Alloys ต่อได้ เนื่องจากงบประมาณที่มันบานปลาย อีกทั้งตัวประเทศอังกฤษนะคะ ยังต้องพัวพันกับการรบการทำสงครามในยุโรป สุดท้ายแล้วโครงการ Tube Alloys จึงต้องไปควบรวมกับโครงการ Manhattan ภายใต้ข้อตกลงควีเบก โดยมีเงื่อนไขที่ว่าประเทศในโครงการนี้นะคะ จะต้องแบ่งปันข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาอาวุธ แบ่งปันอาวุธที่จะใช้ร่วมกัน รวมทั้งจะไม่ใช้อาวุธนี้นะคะ ต่อประเทศที่อยู่ในกลุ่มสมาชิก และหากจะใช้อาวุธ Nuclear หรือว่าระเบิดอะตอมกับประเทศใดจะต้องได้รับความยินยอมร่วมกันโดยระเบิดลูกแรกเนี่ยนะคะ ถูกทดสอบที่ Trinity ค่ะ เป็นสถานทดสอบทะเลทรายที่รัฐนิวเม็กซิโกในวันที่ สิบหก กรกฎาคม หรือว่า หนึ่ง เดือนก่อนที่จะมีการทิ้งระเบิดลงที่ Hiroshima ค่ะ อาวุธนี้นะคะ ก็ถูกนำไปใช้ในการปิดฉากสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วก็ผลักดันให้ America ขึ้นเป็นผู้นำทางด้านอำนาจอันดับหนึ่งของโลก บุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้ก็คือจูเลียส โรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์หรือว่าที่เรารู้จักกันจากหนังออปเพนไฮเมอร์ผู้คิดค้นระเบิด Little Boy แล้วก็ Fat Man ขึ้นมา เขาได้รับยกย่องนะคะว่าเป็น Father of the Atomic Bomb Oppenheimer ค่ะเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายยิว พ่อของเขาเนี่ยเป็นคนเยอรมัน เชื้อสายยิว ซึ่งมาตั้งรกรากแล้วก็ทำการค้าขายในประเทศ America ตัวออปเพนไฮเมอร์นะคะได้รับเกียรตินิยมจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดหลังจากที่ได้เข้าศึกษาทฤษฎีฟิสิกส์เพียงแค่ สาม ปีเท่านั้น และเขาก็ได้เข้าร่วมโครงการแมนฮัตตันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง หลังจากคำเชิญชวนของเลสลี่ โกรฟ โดยส่วนตัวนะคะ เขาเป็นคนที่เกลียดแล้วก็กลัวลัทธิฟาสซิสต์ของเยอรมัน มีความกังวลว่าเยอรมันเนี่ยจะสามารถคิดค้นอาวุธ Nuclear แล้วก็จะเป็นประเทศที่ชนะสงครามโลกครั้งที่สอง ตัวออปเพนไฮเมอร์นะคะ ถือเป็นผู้ที่แนะนำเป้าหมายในการทิ้งระเบิดลูกแรกให้ทิ้งที่เมืองเกียวโต ตามด้วย Hiroshima โดยให้เงื่อนไขที่ว่าเป้าหมายเนี่ยจะต้องมีพื้นที่ขนาดใหญ่ แล้วก็มีจุดศูนย์กลางประมาณ สี่จุดแปด กิโลเมตร เป็นเขตชุมชนขนาดใหญ่ ระเบิดจะต้องมีประสิทธิภาพในการทำลายล้าง แล้วก็สร้างความเสียหาย เป้าหมายจะต้องมีตำแหน่งที่ระบุได้ชัดเจนของยุทโธปกรณ์ แล้วก็กองทัพทหาร เพื่อป้องกันหากการทิ้งระเบิดเนี่ยเกิดข้อผิดพลาดค่ะหลังจากการทิ้งระเบิดไปนะคะ ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือผู้คนเนี่ยล้มตายนับแสน ทำให้ตัวออปเพนไฮเมอร์เองเหมือนจะต้องรับผิดทางอ้อมจากการคิดค้นของตัวเขาเอง พอเวลาผ่านไปตัวเขานะคะ ก็ได้เริ่มมีการต่อต้านการพัฒนาอาวุธ Nuclear ของสหรัฐในช่วงเดียวกันนะคะ เป็นช่วงที่สหรัฐเองก็จับตามองออปเพนไฮเมอร์ว่าจะไปเข้าร่วมกับลัทธิคอมมิวนิสต์หรือเปล่า สุดท้ายแล้วนะคะออปเพนไฮเมอร์ได้เสียชีวิตลงจากโรคมะเร็งกล่องเสียง ผลมาจากการที่เขาเนี่ยสูบบุหรี่จัดมาตลอดชีวิตค่ะ ผลกระทบจากการทิ้งระเบิด Nuclear ทั้งสองลูกนะคะ ที่ Hiroshima แล้วก็ Nagasaki หนึ่งในนักฟิสิกส์โครงการแมนฮัตตันค่ะ ฟิลิป มอริสัน ได้รับมอบหมายให้มาสำรวจพื้นที่ที่ Hiroshima เขาเนี่ยระบุว่าสถานีดับเพลิง ยี่สิบหก แห่งที่ Hiroshima ถูกทำลาย โรงพยาบาลทั้งหมดในเมืองเหลือรอดอยู่เพียงแค่แห่งเดียว แล้วก็ระบบโทรเลขไม่สามารถใช้งานได้เลย สำหรับผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้ ส่วนใหญ่ก็ต้องประสบพบเจอกับโรคปรมาณูหรือว่าโรคมะเร็งเกิดขึ้นจากการได้รับสารกัมมันตรังสีที่แผ่ออกมาจากการระเบิด ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นนะคะ ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น คนผู้ที่เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลเรือน สรุปสาเหตุจากการเสียชีวิตหลักๆได้ สาม ข้อนะคะ หนึ่ง ก็คือแรงระเบิดที่มีอานุภาพมาก สอง รังสีความร้อนซึ่งมีอุณหภูมิสูงถึง สี่พัน องศาเซลเซียส และข้อสามเนี่ยร้ายแรงที่สุดคือเหยื่อที่ได้รับการแพร่กระจายของสารพิษหรือว่าสารกัมมันตรังสีจากแรงระเบิดทำให้ต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคร้าย ผู้คนที่รอดชีวิตจากเหตุระเบิดครั้งนี้นะคะ เรียกจุดที่มีการระเบิดไว้ว่าฮิบะกุชะ หรือว่าจุดระเบิดที่มีผลกระทบต่อชาวญี่ปุ่น โรงพยาบาลฉุกเฉินมีสภาพเหมือนห้องเก็บศพมากกว่าห้องที่ใช้รักษาคนป่วย จากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ ญี่ปุ่นเองก็ได้ประกาศเจตนาให้โลกได้รู้ว่าญี่ปุ่นจะไม่มีการยุ่งเกี่ยวกับอาวุธ Nuclear อีกต่อไปค่ะผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ระเบิดหากไม่ประสบพบเจอกับความพิการหรือผลกระทบทางด้านกายภาพ ก็จะต้องจมอยู่กับผลกระทบทางด้านสภาพจิตใจ ไม่ก็โรคกรรมพันธุ์จากแม่สู่ลูก เด็กคือกลุ่มเหยื่อที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดค่ะ ไม่ได้มีแค่คนญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะ ที่เป็นผู้สูญเสียจากเหตุระเบิดครั้งนี้ ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ญี่ปุ่นก็ได้เกณฑ์ชาวเกาหลีให้มาทำงานที่เมือง Hiroshima แล้วก็ Nagasaki พบชาวเกาหลีที่เสียชีวิตจากเหตุระเบิดครั้งนี้ที่ Hiroshima ประมาณ สองหมื่น คน และอีก สองพัน คนที่ Nagasaki หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองได้สิ้นสุดลงเกาหลีก็เป็นเอกราชจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ตัวเกาหลีเองก็ได้มีการเริ่มแบ่งแยกประเทศเป็นเกาหลีเหนือแล้วก็เกาหลีใต้ จะบอกว่าตอนที่เราเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ด้านในคือมันหดหู่มาก แล้วก็ยังมีผู้สูงอายุซึ่งเป็นคนญี่ปุ่นเข้ามาเยี่ยมชมในพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ มีเสียงสะอึกสะอื้นอยู่ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์เนี่ยจะจบลงไปนานมากแล้ว ก็ยังเป็นสิ่งที่คนญี่ปุ่นไม่ค่อยอยากจะพูดถึงกันสักเท่าไหร่ เพราะว่าค่อนข้างจะส่งผลกระทบทางด้านจิตใจ แล้วก็ยังเป็นสิ่งที่สะเทือนอารมณ์คนญี่ปุ่นเอง แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้ฝังหยั่งรากลึกลงไปในวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของภาพยนตร์ แอนิเมชันญี่ปุ่น หรือละคร ยกตัวอย่างเทสึกะโอซามุ ผู้ที่เขียนการ์ตูนเรื่อง Astro Boy หรือว่าเจ้าหนูอะตอม เป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ แล้วก็ผ่านประสบการณ์การทิ้งระเบิด เขาได้มีการเล่นประเด็นกับการใช้เทคโนโลยีในทางที่ผิด อีกทั้งผลงานอย่าง Godzilla ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนถูกยกให้เป็นไอคอนทางวัฒนธรรมของญี่ปุ่น ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านเนี่ยบอกว่า Godzilla ถือเป็นสัญลักษณ์ของระเบิดปรมาณูที่ทำถึงที่สุดค่ะ จะเห็นได้ว่านักเขียนคนสร้างหนังไม่มีใครที่อยากจะพูดถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้อย่างโจ่งๆเนาะ เขาก็เลยพยายามที่จะพูดถึงเรื่องนี้กันในทางอ้อมค่ะ หลังจากที่มีการทิ้งระเบิดนะคะ หนังสือพิมพ์ The New York Times ซึ่งตีพิมพ์ในวันที่ เจ็ด สิงหาคม หนึ่งวันหลังจากเกิดเหตุระเบิดปรมาณูที่ Hiroshima มีการตีพิมพ์เพียงแค่ว่า ระเบิดปรมาณูที่มีพลังงานมากกว่า ที เอ็น ที สองหมื่น ตัน ถูกทิ้งลงสู่ญี่ปุ่น นำพาให้มนุษยชาตินะคะ บรรลุหมุดหมายใหม่ทางวิทยาศาสตร์ เข้าสู่ยุคสมัยแห่งพลังงานปรมาณู อิงจากสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีแฮร์รี่ เอส ทรูแมน โดยในข่าวเนี่ยไม่ได้มีการระบุถึงจำนวนผู้เสียชีวิตเลย งานวิจัยในปี สองพันสิบห้า นะคะ ระบุไว้ว่าหากมีหนังสือพิมพ์หรือวิทยุญี่ปุ่นเนี่ยแจ้งถึงจำนวนของผู้เสียชีวิตจากสารพิษกัมมันตรังสี หรือแม้กระทั่งเป็นข่าวของทางยุโรปเองนะคะ สหรัฐ America เนี่ยจะแปะประกาศไว้เลยว่าเป็นโฆษณาชวนเชื่อ การปิดบังผลกระทบนี้นะคะ จึงส่งผลต่อเหยื่อไม่ได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ และการที่สหรัฐไม่อยากจะให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์นะคะ มันก็เป็นเหมือนการยอมรับถึงความรู้สึกผิดกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ ติดตามรับชมต่อได้ใน อี พี สาม ค่ะ